โอ้มาแล้ว ลมครับดูลมครับมาอีกแล้วครับ เหมือนปีที่แล้วเลยนะครับ แม่งเอ้ย เอาอย่าลม เอาดูครับเหมือนปีที่แล้วนะครับ เว้ยเว้ยเว้ย เว้ย ลมลม ดูครับ หล่นใส่ราคาหมดเลยนะครับ กิ่งมะพร้าวนะครับ ลมมาโคตรแรงเลยครับ แม่งเอ้ย เบาๆกันได้ โอ้มาเต็มเลยครับ โอ้ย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  แม่งเอ้ยโต๊ะกระโต๊ะกระลมเหมือนยังวะ วู้ ดูครับกิ่งมะพร้าวเต็มหลังคาเลยนะครับโอ้ดูครับดูครับ แม่งเอ้ย กิ่งแห้งมันครับหล่นหล่นลงมานะครับ เอ้าต้องไปห้าแว่นตามาใส่แล้วมั้ง อีฝุ่นไล่วะ โอ้ดูครับเต็มเลยครับตะกี้ครับโอ้ดีนะครับผมวิ่งหลบทันนะครับ กิ่งแห้งนะครับกิ่งแห้ง <laughs> เนี่ย โอ้ปลิวมาเต็มหลังคาเลยนะครับ เอาละปืนมันยิงแล้ว เอา มาครับโอ้ยแม่งเลย ดูครับหมุนครับน่าจะเป็นลมหมุนนะครับ หมุนมาจากทางไหนไม่รู้ครับ แม่ง วู้ ไม่เป็นลมหมุนนะครับตะกี้ครับ หมุนมานะครับ มาอีกแล้วครับแม่งเอ้ย อืม อืม เออ มาแล้ว